สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเรานะคะ SISSY GO ROUND วันนี้เราจะมาอยู่กับลูกๆของเราเจมีไนน์โฟร์ทจ้าแล้วก็มาอยู่กับหลานๆของเราด้วยเออ
เออ
นั่นก็คือ
จี เอ็ม เอ็ม X Neko นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าแก๊งทาสแมว
เป็นยังไง
นี่ไปกันค่ะ
เออ
อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมเราทั้งสองคนถึงดูมีความสุขขนาดนี้
ก็เพราะว่าตอนนี้เรามีสมาชิกใหม่เข้ามาอยู่ในครอบครัวของเราทั้งสองคน
เออ เออกระเป๋าแบบ กระเป๋าคู่น่ารัก
เขาทั้งน่ารัก ขี้เล่น และขี้อ้อนสุดๆ
เออ
และนี่คือบันทึกเรื่องราวของเราสองคนตั้งแต่วันแรกที่ได้เดบิวต์มาเป็นพ่อแมวมือใหม่
สวัสดีครับ ผมโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับ และนี่คือมันม่วงนะครับ
เออ
เป็นพรีเซนเตอร์หน้าใหม่ของอาหารแมวเนโกะครับ
เออ เออ
เย
สวัสดีครับ
้
ผมเจมีไนน์นะครับ และนี่คือท่านหลอดจูมูนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์หน้าใหม่ของอาหารแมวเนโกะครับ
ตลอดจุมุ
ท่านรอจูมู
ก่อนหน้านี้เคยเลี้ยงหมามาก่อนครับ อันนี้เป็นสัตว์ตัวที่สองที่ผมเลี้ยงครับ
พี่โฟร์ทไม่เคยเลี้ยงสัตว์มาก่อนเลยครับผมสิ่งมีชีวิตตัวแรกเลยที่เลี้ยงครับ
นี่ดูดิดูขามาดิดูขามาดิ
น่ารักมากอะมันม่วงอะ
วันแรกที่เข้าฟาร์มก็โอ้ยตอนไปตื่นเต้นมากครับ ตื่นเต้นมาก สวัสดีจ้า ในที่สุดนะครับ วันนี้เราก็จะได้มาดูแมวกันแล้วนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมกำลังจะไปเลือกแมวของผมกันนะครับ ว่าแมวของผมเนี่ยจะเป็นตัวไหนนะ
โอ้โห มาโอ้ โอ้ยเต็มเลย
เนี่ย
สายตาเป็นประกาย
ผมเห็นอยู่ตรงเนี้ย มันกำลังแบบว่าเล่นของเล่นของมันอยู่อะตื่นเต้นมากครับ ก็แอบกลัวแมวเหมือนกัน แล้วอย่าไปมองดูดูดูหน้ามันดิดูดิดูดิ
ลายหรือเปล่า
โอ้ยพยายามเลือกตัวที่มันแบบว่าไม่ไม่ขู่ใส่เรามากอะไรอย่างเงี้ย ดูตามันว่ามันแบบว่าแยกเขี้ยวใส่เราหรือเปล่า
เออ ค่อยๆเอ้ย
เฮ้ยเสียงมันเด็กเลย ตอนแรกผมมีดูไว้สองประมาณสองสามพัน เอาล่ะเลือกเลือกไปอย่างเงี้ย ก็ Ragdoll นี่แหละ
อุ้ย
เพราะมันมันตาสวยอ่ะ ผมชอบอะไรตาสวย
ขี้อ้อนมาก
อุ้ย ว้าย อุ้ยยังตัวกระจิริตอันนี้คือเพิ่งคลอดเลยเหรอครับ
ตัวกระจินลิ
เพิ่งคลอดเลยเหรอ
เฮ้ยตอนนี้ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
นี่ อ่า
ไม่รักแล้ว
อ่าโอเค ไม่เขาเป็นดารา
ไม่บอกเป็นอะไร
ตอนแรกมีสองพันครับที่ชอบ Ragdoll ครับ Ragdoll กับอ่า Munchkin ครับ เฮ้ยแต่ตัวนี้สีเทาเลยอะเฮ้ย เฮ้ยสวยอะ เนี่ย
เฮ้ย
ดูมันดูมองน้อง
สบตากันปุ๊บ
มันม่วงไม่รู้อะผมเจอแล้วมันถูกชะตามันรู้สึกว่ามัน
จังหวะตกหลุมรักเลย
เออนี่คือแบบรู้เลยอ่ะว่าจะแบบมากับโฟสอ่ะดูขาสั้น
เตะตาที่สุด แล้วมันเอกลักษณ์มากครับมันเป็นสีที่แบบว่าเขาบอกว่าหายากมากอะไรเงี้ย ถ้ามาเล่นด้วยน่าจะสนุกครับ เข้ากันได้มั้ง
ว้าว อยากไปอยู่กับพี่ไหมครับ พยักหน้าเย่ ตอนนี้ผมไปเลือกที่ฟาร์มอะตาของท่านหลอดเนี่ยมันสีฟ้าแล้วมันแบบมันมีเสน่ห์มันสวย ผมต้องเลือกท่านหลอดจูมูเลย โอ้มัน Amazing มันเหมาะกับการเป็นท่านหลอดมากครับ
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ฟาร์มแมวนะครับที่ผมมาเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์ก่อนนี่แหละ
ตื่นเต้นสิวันนี้ตื่นเต้นมากวันนี้ตื่นเต้นแบบโอ้สุดยอด Amazing เหมือนเหมือนแบบ จะต้องพาใครเข้ามาในชีวิตอีกสักคนหนึ่ง
เออ
ไปดูกันดีกว่าว่า อ่าน้องจะเป็นยังไงบ้างครับยังไม่ได้เจอหลายหลายวันแล้วครับผม พี่ครับ แมว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแมวตัวสีเทาเทาอยู่ไหน
น่ารักครับพี่คะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาลงมาให้นะครับพอดีนอนด้วยกัน
ครับ อ๋อนอนด้วยกันเลยครับโอ้โหตายแล้ว โอ้โหตายแล้ว ตายแล้วโอ้โห
อุ้ยส่งตัวน่ารักมาก
ขอบโอ้ยขอบคุณมากครับผมเฮ้ยมันมันน่ารักมากเลย โอ้โหตายละนี่ ถามว่าคิดชื่อไว้ก่อนไหมครับตอนแรกอยากชื่อ For Fun ก็เลยถามแฟนคลับใน Twitter ว่าเออชื่ออะไรดีเกี่ยวกับ For Fun อะไรเงี้ยก็มีหลายชื่ออะไรเงี้ยแต่ว่าชื่อมันยังไม่โดนใจอะไรเงี้ยแต่ว่าชื่อเก่ามันคือมันม่วงเลย Come here man
อ๋อคือชื่อของที่นี่อยู่แล้ว
เออ มันม่วงแล้วผมคิดว่ามันเหมาะกับมันอะไรเงี้ยเพราะว่าจมูกมันสีม่วงนี่
เอ้
โอ้ก็เลยชื่อว่ามันม่วงนะครับโห
ย
โอเคไปชิป Where is my son อะไรทำไมตัวใหญ่จังเลยอะ ทำไมตัวใหญ่เร็วจังอะ อุ้ย โตแล้ว อุ้ย สวัสดีครับรู้ไหมคุณชื่อว่าอะไร รู้ไหม ชื่อว่าท่านหลอดจูมูนะ ผมมีไอดอลของผมคือเพื่อนผมชื่อหมาคือ
เดี๋ยวคนไม่เชื่อว่าบ้านเราก็มีแมว
Lady Giselle
เลดี้จีซิล
ผมเลยรู้สึกว่ามันจะต้องเท่ไม่แพ้กัน
เออ
จุ๊มจุ๊มจุ๊ม ของผมเป็นผู้ชายผมเลยท่านหลอดแล้วกัน <laughs> ไปอยู่กับพ่อนะจูมูจูมู
เออ
แล้วมาดูกันว่า
ดูหน้าเจมีไนน์
พ่อแปลกนะคะ
อ่า พ่อมือใหม่นะครับจะเป็นยังไงนะครับอยู่เฉยๆกันนะ รักเธอทำได้ยังไงนะ
เออ มันม่วงขาน่ารักมากเลยอ่ะเฮ้ยก็บอกน่ารักมากเลย
วันแรกที่รับบทพ่อแมวครับตอนแรกมันมันแบบว่ามันตกใจอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบว่าทำอย่างเงี้ยพอนั่งนั่งไปอะไรเงี้ยมันก็เริ่มคุ้นเริ่มชินอะไรเงี้ยแม่ผมก็เคาะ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 เล่นกับมันตลอดทางอะไรเงี้ย
โอ้ยวันแรกของผมผมเอามันมาทำคอนเทนต์ก่อนเลยครับมันเป็นแมวของดารามันก็ต้องเป็นดาราเหมือนกัน ตอนแรกยังไม่ค่อยชินมือครับเพราะยังไม่เคยอุ้มแมวยังไม่เคยเล่นกับแมวจริงๆจูมูก็เลยจะดิ้นออกจากตัวผมค่อนข้างบ่อยวันแรกที่เข้าบ้านผมอย่างเงี้ยผมวางกระบะที่มันจะมีฉี่แล้วมีทรายอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับปกติก็ต้องทำให้แมวคุ้นชินก่อนแบบให้ไปเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยแต่จูมูเดินเข้าไปเองเลย
ใช่ใช่ก็ก็ประหลาดใจเหมือนกันก็มีเหมือนกันเพราะว่าอยู่ดีๆมันก็ไปฉี่เองงงเหมือนกัน
ก็ที่ที่ฟาร์มน่าจะสอนอยู่แล้ว
เขาจะเห็นไงแมวตัวอื่น
ไม่รู้เขาฝึกมาหรือเปล่าแต่เออมันมันเป็นเด็กๆอะไรเงี้ย
ถ้าฝึกอะไรยากสุดผมว่าฝึกเรียกชื่อครับจูมูนี่เรียกไงก็ไม่มาครับไม่รู้ชื่อตัวเองมั้งนี่ครับใช้อันเนี้ยเรียกมันมาแทน
หยิ่งหรือเปล่า เอ้ยมา
เนี่ยมาแล้ว
ฝึกอุ้มให้มันอยู่กับมือยากที่สุดครับเพราะว่ามันมันจะไม่ค่อยชอบอยู่กับคนอะไรเงี้ย
เป็นแมวดารานะทำงานให้มัน
ใช่ เวลาทำงานก็คือต้องทำงานนะ
เยีย
เข้าใจไหม
บอกค่ะ
บอกตัวเอง
บอกจูมู
บอกเลย
ถ้าพฤติกรรมน่ารักน่ารักก็จะมีขี้อ้อนครับขี้อ้อนมากเวลานอนเวลาดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยครับจูมูจะมาคอยซบมาคอยแบบถูหน้ากับขา
ตาแบบแป๋วมากเลยอะ
สวยอืม
อะไรอย่างเงี้ย
ผมชอบความซนของมัน มันเป็นแมวที่ฉลาดนะ เพราะว่ามันเป็นอิสระดีอะไรเงี้ย
ชอบท่าชอบขามันม่วงอะ
วีรกรรมแสบๆของจูมุคือผมซื้อคอนโดแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่สูงกว่านี้เยอะเลยอยู่ดีๆจูมุอยู่ชั้นบนสุดแล้วเหมือนเจออะไรสักอย่างนี่แหละเจอนกเจออะไรอย่างเงี้ย กระโดดก็คือหน้าทิ่มกระจกไปทีนึงแล้วก็ตกแล้วตอนนั้น เป็นไรปะวะแต่ก็เดินเล่นต่อ
ตื่นเต้นเซอร์ไพรส์เหรอครับ ตอนนอนอะไรเงี้ย มันชอบมาขยำหัวเล่นอะไรเงี้ย แล้วก็มาเล่นกับหัว มันนวดแบบว่าอย่างเงี้ย ทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย
เออ
เออ มันน่ารักมากเลยครับ วันนั้นตกหลุมรักมันม่วงเลยครับผม ใช่
เธอเป็นนวดหัว เท้าน้องน่ารักมากเลยอะ
เรื่องการดูแลนี่ก็ทางฟาร์มก็สอนมาหมดแล้วครับสอนการตัดเล็บสอนอาบน้ำสอนทำนู่นนี่ดูแลยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่สบายจังเลย
อืมน้องดูนิ่งมาก
ถ้าถามว่าดูแลเรื่องอาหารยังไง ผมดูแลมันม่วงเหมือนแบบว่าคนในครอบครัวเลย ยิ่งแบบว่าเรื่องอาหารเนี่ยมันสำคัญมากๆเลย ผมก็เลือกอาหารที่ดีที่สุดครับ เหมาะสมกับช่วงวัยของมันม่วงครับ อย่างเนโกะคิทเทนนะครับ สูตรนี้กินได้ตั้งแต่หลังหย่านมจนถึงหนึ่งปีเลยครับ มีให้เลือกทั้งแบบ creamy และแบบเกรวี่ครับ พอมันม่วงเริ่มฟันขึ้นครับ ก็จะปรับมากินผสมกับอาหารเม็ดเนโกะเลิฟมิกครับ สูตรลูกแมวที่มีคุณค่าทางสารอาหารที่ครบถ้วนและสมดุลครับ
ผมเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องอาหารเป็นพิเศษครับอาหารเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้น้องแมวเนี่ยสุขภาพแข็งแรงครับเพราะว่าลูกแมวที่กำลังโตเนี่ยต้องการโปรตีนที่สูงกว่าช่วงวัยอื่นๆครับผมก็เลยเลือกอาหารลูกแมว Neko Kitten นะครับเขาใช้เนื้อปลาทูน่าแท้ๆเลยนะครับ
ท่าท่าของพ่อท่านหลอด
มีโปรตีนสูงมากแล้วก็อีกทั้งยังเสริมด้วย
ก็เหมาะสมกับท่านหลอด
น้ำมันปลาแซลมอนครับทอรีนครับแล้วก็วิตามินอีครับที่สำคัญไม่เติมเกลือด้วยครับ
มือไทย จะมีอะไร เอ็นดูอะ
พอมันม่วงเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามาเปลี่ยนแปลงความคิดทัศนคติต่อสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่คนอะไรเงี้ย
ดูหน้ามันม่วงน่ารักมากเลย
เริ่มมองสัตว์ในมุมที่เออมันมีมุมที่น่ารัก อยากให้ลองเปิดใจเลี้ยงเลี้ยงแมวหรือเลี้ยงหมาหรือเลี้ยงสัตว์อื่นๆดู
ส่วนผมนะครับท่านหลอดจุมุนี่เข้ามาเปลี่ยนแปลงความเหงาที่อยู่ภายในใจของผม
อืม
คือปกติผมกลับบ้าน้ไปผมก็นอนผมก็
โอ โอ้ยโอ้ย
เล่นโทรศัพท์ตอนนี้กลับไปเจอจุมุอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักอะแล้วมันอยากเล่นแล้วมันคิดถึงเวลาทำงานอยากกลับไปหาอยากกลับไปอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยทำงาน
ท่านหลอดก็คือนอนเป็นท่านหลอดจริง
อืม
ขอบคุณมันม่วงครับ รู้สึกว่าเลือกไม่ผิดเลยที่เป็นน้องมันม่วงตัวนี้ครับ
อืม
ๆเนี่ย
ต้องขอบคุณเหมือนกันขอบคุณที่ได้รู้ว่าการดูแล
อีกไม่นานแมวงอก
อะไรจริงๆเป็นยังไงผมก็จะเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดครับ
งอกแน่
เพราะเดี๋ยวจะเริ่มมีแบบ เอ๊ะเหงาไหม
ก็อยากฝากอะไรถึงพ่อแม่แมวมือใหม่นะครับอยากฝากเรื่องการดูแลน้องแมวครับ
เออ
ยิ่งเรื่องอาหารนี่สำคัญมากๆเลยนะครับ อยากให้เลือกอาหารที่ดีที่สุดครับ อย่างเนโกะคิทเทนนะครับเนโกะคิทเทนนะครับ ทั้งอร่อยทั้งมีคุณประโยชน์ครบทั้งสองซองนี้เลยครับผม
ใช่ครับสำหรับจูมูของผมเนี่ยก็ชอบกินเนโกะคิทเทนมากๆนะครับ
เออ
ใครมีเคล็ดลับการดูแลเจ้าเหมียวด้วยอาหารแมวเนโกะนะก็แชร์กันมาได้เลยนะครับกับกิจกรรมพ่อแมวมือใหม่ต้องใช้เนโกะนะครับ
ดาราจริงนะเนี่ย อินแบบ
วิธีร่วมสนุกนะครับง่ายมากเลยครับ เพียงแค่หนึ่งนะครับ ซื้ออาหารแมวเนโกะเนโกะโกเนโกะโกครีมมี่หรือเนโกะเลิฟมิกนะครับ ชนิดใดรสชาติใดก็ได้นะครับ สอง ถ่ายคลิปนะครับ moment น้องเหมียวของคุณกับอาหารแมวเนโกะโพสต์ลง TikTok หรือ X นะครับ ของตนเองพร้อมเขียนแคปชั่น อยากแนะนำเคล็ดลับการดูแลน้องเหมียวด้วยอาหารแมวเนโกะอย่างไร ให้กับพ่อแมวมือใหม่เจมีไนน์โฟร์ทนะครับ และติดแฮชแท็กนะครับแฮชแท็กพ่อแมวมือใหม่ต้องใช้เนโกะ แฮชแท็ก เนโกะ x Gemini Fourth ครับ
ห้าโพสต์ที่น่าสนใจและโดนใจกรรมการที่สุดนะครับ และทำถูกต้องตามกติกาครบถ้วน ได้สิทธิ์เข้าร่วมงาน Press Conference Exclusive Party with Gemini โฟร์ นะครับ
ครับมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ พวกผมรอดูเคล็ดลับดีๆจากหม่อมหมีทุกคนนะครับ
แต่ขนนุ่มมากเลยทั้งคู่เลยนี่
วันนี้ไม่ได้มาฝากตัวเองนะครับ ฝากน้องมันม่วงด้วยนะครับ อยากให้หม่อมหมีนะครับ เอ็นดูน้องมันม่วงกับน้องจุมุด้วยนะครับ ดูดูดูซนมากเลยดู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 
แต่เขาไม่ขู่กันเลยนะสองตัว
ก็ฝากพ่อแม่แมวมือใหม่ทั้งหลายด้วยนะครับ
เขาเจอกันแล้วไง
เออน่าเจอกันบ่อย
อย่าลืมสิ่งที่ดีที่สุดเด็ดขาดเลยนะครับ
ชิน
อาหารแมวเนโกะครับ
ฝากเอ็นดูน้องๆด้วยนะครับ
ฝากเอ็นดูน้องๆด้วยนะครับ
เงี้ยวกันเลย
แง้วกันเลยเพิ่งชม
โชว์โชว์
เพิ่งชมไป
พี่แหน่เอาอะไรพี่แหน่เอาเนโกะด้วยเหรอแต่พี่แหน่ก็กินเนโกะตลอดนะพี่แหน่กินเนโกะตลอดเลยนะอืมอยากกินอีกอืม
พี่แหน่กินจนโตเลยนะ เอาล่ะก็ฝากติดตามทางน้องมันม่วงทางหลอดจูมู
อ่า
<laughs> ไม่ฝากแล้วจะไม่ได้โพส
ถูกต้องนะจ๊ะฝากหลานๆของพวกเราด้วยนะจ๊ะ
ใช่ น่ารักมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามคอนเทนต์ใหม่ของน้องเจมีไนน์โฟร์ทด้วยกันนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ พี่แหน่ขึ้นมาลาไหม ขึ้นมาลาน้องๆไหมมันม่วงกับพี่หลอด ไม่สนใจเลย